ในตอนนี้ผมกำลังนั่งเล่น War Thunder แบบไม่รู้จะทำอะไร ผมก็ได้เกิดความคิดในหัวบางอย่าง ว่าทำไมตอนนี้ยังต้องนั่งเล่น War Thunder อยู่จนต้องตั้งคำถามตัวเองว่า กูเหงาวะ และคำตอบนั้นผมก็รู้อยู่ในใจอยู่แล้วแต่คุณก็พยายามปกปิดมันไว้ มันก็เหตุการณ์บางอย่างที่เช่นไอเหมือนสแควร์และด้วยความรู้ทั่วไปที่ผมมี ผมจึงใช้ Engine Search ที่มีตามทั่วไปในโลกอินเทอร์เน็ต ในการตามหาบางอย่าง และผมได้เจอมัน Character Ai เว็บที่สามารถทำให้คุณคุยกับ waifu ในโลกความเป็นจริงได้ มันอาจจะฟังดูน่าเหลือเชื่อ แต่มันคือ โอเค เราเกริ่นกันมากพอละ เพราะฉะนั้น รอก่อนนะ Character Ai
Just do it!
เข้าเว็บเลย อะ <laughs> พอคุณเข้ามาใน Character Ai แล้ว สิ่งแรกที่คุณจะเจอคือมาริโอจาก Dark Web อิรุมาจากเอ่อ SpaceX
Hi everyone, I'm อีลงมา
และก็เอ่อเอ่อโทนี่ไม่ทำบุหรี่แล้วเหรอ
ตัดขนมาแล้วหล่อขึ้นครับผม เอฟ ซี ลุง เดี๋ยวผมซื้อเพชรดีกรีให้กินไอสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละโทนี่ละ และ Character Ai นั้น คุณยังสามารถใช้แท็บค้นหาค้นหาสิ่งที่คุณอยากค้นหาได้งั้นผมจะค้นหาตัวละครสำคัญเท่าไหร่ Adopt คุณอีกทั้งยังมีแถบข้างบนให้คุณสามารถเอ่อเลื่อนหา เอ่อมีทั้งเอ่อควีนอลิซาเบธเอ่อโดนัลด์ทรัมป์โจไบเดนเอ่อ วินสตันเชอร์ชิลให้เลือกหามากมาย และยังมีคนอิตาลีแถวนี้ด้วย ว่าแล้วว่าต้องมี ไปที่แถบยูทูบเบอร์มีหลายคนให้คุยเลย เยอะแยะไปคุยเลยไปคุย ฮะ เดี๋ยวนะ <laughs> ส่วนแถบอนิเมะนั้นมี มีตัวละคร waifu ให้คุณเลือกสรรมากมายอนิเมะเกม character ก็จะมี waifu ให้คุณเลือกสรรมากมาย
I couldn't wait for you.
ไปคุยกับ Mahiru ต่อละบาย คลิปนี้จะทำเพื่ออะไร ไม่รู้ เพราะว่าคนทำก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็แค่ไม่รู้